บ้านเราก็ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนเลยนะคะ น้องลิซ่าก็เป็นแมวตัวแรกที่เราเลี้ยงนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องเลี้ยงยังไงนะ ก็เลี้ยงตามความรู้สึกอะ คือเราอยากให้เขาอยู่อย่างสุขสบาย แล้วก็ มีอิสระนะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำได้ ก็เลยไม่ค่อยบังคับเขาเท่าไหร่ เหมือนจะตามใจอะนะ <laughs> แต่ก็มีห้ามบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะตามใจค่ะ คือในบ้านเราอ่ะไม่มีเด็กเล็กนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องลิซ่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนก็เลยรุมรักแล้วก็ตามใจกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้ตามใจจนจะเสียแมวแล้วหรือเปล่าเนาะ <laughs> เหมือนจะเสียแมวนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะเลี้ยงเขาให้เป็นระบบปิด แต่ก็ไม่ได้ปิดแบบ 100% นะคะ ก็มีพาไปต่างจังหวัดบ้าง ก็คือไปบ้านของลูกสาวนะคะ แต่ว่าก็ให้เขาอยู่ในบ้านตลอด เขาก็ไม่ได้คลุกคลีกับ สัตว์ชนิดอื่นเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งแมวด้วยกันเนี่ย ลิซ่าก็ยังไม่เคยเจอเลยนะ <laughs> นี่ก็อายุ 3 เดือนกว่าแล้วนะคะ แต่ถ้าอยู่ในบ้านนี้ก็จะ มีบริเวณบ้านนิดนึงค่ะ เขาก็จะ เดินออกไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ เราก็ไม่เคยห้ามเลยนะ แต่ก็ให้เขาเดินแล้วก็เล่นอยู่ในภายในบริเวณบ้านนะคะ ภายในรั้วบ้านเท่านั้นนะ ก็ไม่ได้ให้ออกจากนอกรั้วไปไหนนะคะ แต่ลิซ่าเขาก็ดีอ่ะ เขาก็ไม่เคยที่จะปีนออกนอกรั้วเลยนะ จริงๆเขาก็ปีนได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ออก หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเด็กอยู่ก็ได้เนาะ <laughs> ถ้าโตกว่านี้ก็อาจจะไม่แน่นะ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเลย เพราะว่า ก็คิดว่าพยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะ แต่เมื่อเขาโตขึ้น แล้วตอนที่เขาเป็นหนุ่มเนี่ย เขาก็อาจจะ มีหนีออกจากบ้านบ้างนะ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ทำใจเอาไว้แล้วนะ แต่ถ้าถามว่าอยากจะให้เขาอยู่ที่นี่ตลอดไปไหม เราก็อยากจะให้เขาอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าการที่เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ย มันก็มีความผูกพันเนาะ เราก็รักเขาเหมือนลูกอะ่ะ ก็จะเป็นห่วงนะว่า ถ้าเขาหนีไปอยู่ที่อื่น จะกินยังไง จะอยู่ยังไง เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่อ่ะ เราก็ให้เขากินเล่นเต็มที่นะคะ ก็ให้ความรักเขาเต็มที่เลยนะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาเหมือนเขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้านนะคะ จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแมวนะเนี่ย ใช่ไหมลูก ทุกคนรักหนูหมดเลย ทุกคนก็ไม่คิดว่าหนูเป็นแมวนะคะ คิดว่าหนูเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ลิซ่าเขาก็จะมีความแสนรู้ด้วยนะคะ เหมือนเวลาเราพูดอะไรที่แบบ เหมือนสั่งเขาอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย เขาก็จะเข้าใจนะ เป็นแมวที่ขี้อ้อนนะคะ แล้วก็เขารู้ว่าใครรักเนี่ย เขาก็จะไปคลอเคลียอยู่ใกล้ๆนะคะ จริงๆก็รักเขาทุกคนแหละ เพียงแต่ว่าคนเราก็อาจจะแสดงความรักแตกต่างกันเนาะ <laughs> อย่างป้าอ้อก็รักลิซ่า แต่ว่าก็ไม่ได้กอดไม่ได้อุ้มอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นประเภทแบบ รักแบบห่างๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ หนูรู้ใช่ไหมว่าป้าอ้อรักอ่ะ แต่ป้าอ้อก็ไม่ค่อยชอบกอดหนู ไม่ค่อยอุ้มหนูเนาะ ไม่เหมือนคนอื่นเลย ชอบอุ้มหนู เนี่ย ชอบมาคอเคลียร์อยู่ใกล้ๆพ่อจ๋าด้วยนะคะ อันนี้พ่อจ๋ากำลังกินบิสกิตกับแยม ลิซ่าก็รู้สึกหอมมั้ง <laughs> อยากจะกินด้วยเหรอลูก หนูกินเป็นเหรอ กินไม่เป็นหรอก จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ขึ้นมาบนโต๊ะนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเขาก็ปีนขึ้นมาเอง บางทีก็ห้ามยากอยู่นะ ดื้อ ก็อย่างที่บอกตามใจจนเสียแมว <laughs> เสียแมวจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาเลี้ยงกันแบบไหน แต่บ้านเราอะเลี้ยงกันแบบนี้ค่ะ